ต้องบอกก่อนงานนี้ไม่เฉพาะรถซิ่งนะครับ เป็นรถทั่วไป รถบ้าน รถพ่อ รถแม่ รถอะไรก็ได้ที่เป็น4ล้อขับได้ แม้กระทั่ง2ล้อก็ลงมาหวดกันได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่สนามบางกอกแดรกอเวนิวครับกับอากาศที่แบบ35 องศาวันนี้ร้อนกว่าเดิมครับเพราะว่าตัวเจ็บๆของหลายๆสำนักมาวิ่งวันนี้ต้องบอกว่า35 องศานี่เบาไปเลยนะได้ยินเสียงไหมฮะโอ้โหวันนี้กับงานวิ่งชิงทรัพย์นะฮะของคาเปอร์วันนี้เขามาจัดที่สนามคลอง5นะฮะเราก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมออกร้านออกบูธ กับงานนี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญวันนี้ผมได้เอานิสสันอเมร่าที่ set up โช้คตัวใหม่นี่คือ drift series นะ drift series ฟังไม่ผิดนะฮะ drift series มา set up กับอเมร่าแล้วลงไปวิ่งนะฮะนี่กำลังมอบรางวัลเลยกติกาคือวิ่งยังไงก็ได้คุณไม่ต้องเก่งขอให้วิ่ง <laughs> ถูกเลขรางวัลก็คือหวยเพิ่งออกเมื่อ2วันที่แล้ววิ่งตามเลขคุณได้ตังค์เลยโคตรง่ายไม่ต้องมีกติกาขอให้มีดวงอย่างเดียวพอโอเคไปเจอกันครับไปดูกัน บรรยากาศก็อบอุ่นนะครับในงานวิ่งชิงทรัพย์วันนี้ต้องบอกก่อนนะวิ่งจ่าย100 เดียวต่อรอบ ถ้าคุณได้เลขตามที่ หวยออกของ 3-4 วันที่ผ่านมาก็รับไปเลยครับ สูงสุดถึง 10,000 บาทโอ้โห ไม่แน่นะวันนี้เราอาจจะถูกหวยก็ได้ <laughs> ไปกันครับ ต้องบอกก่อนงานนี้ไม่เฉพาะรถซิ่งนะครับเป็นรถทั่วไปรถบ้านรถพ่อรถแม่รถคุณพ่อคุณแม่คุณลูก รถอะไรก็ได้ที่เป็น4ล้อขับได้แม้กระทั่ง2ล้อก็ลงมาหวดกันได้นะครับ
101 รันแรก
ครับ ไปแล้วฮะ อันนี้เรามาต่อคิวฮะ ต่อคิวแล้วเราก็จะเจอบูธ Profender นะครับวันนี้ก็มาออกบูธด้วยนะครับ นี่นะฮะ ผู้ที่ใช้รถก็ เอารถลงมาเล่นกันมาขับกันมาสนุกกันนะฮะ
ขวาพี่
ครับ เรามาเข้า track แล้วนะฮะรถคันนี้เดิมๆนะไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็เป็นเครื่อง 1.0 ธรรมดา 1.0 เทอร์โบธรรมดาเครื่องติดรถเท่านั้นเอง รถไม่แรงครับแต่อะไหล่แพง ไปครับทรงตัวดีมากนะฮะนิ่งมากนะความเร็วกำลังปีนเลยนะครับ วิ่งดี ความเร็วสูงนิ่งมากครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน ไปวิ่งมาแล้วฮะนี่ อันสุดท้ายเขาบอกว่าไม่มีรางวัลข้างเคียงในวันนี้ตามผมมานี่ ดูดิ
ขอวยขอวยชอบว่ะ
โอ้80น่ะนี่81เกือบแล้วนะครับ 1,000 บาทเกือบเป็นของผมแล้วนะฮะงานมันๆแบบนี้ครับวิ่งชิงทรัพย์ก็ได้เงินง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยขับให้มันตรงๆก็พอนะฮะจ่าย100รับ 1,000 ถึง 10,000 บาทวันนี้สนุกดีครับมันๆกับวิ่งชิงทรัพย์
995 บาทผมจะเฝ้านั่งรอ475คูณ5ผมว่าเป็นต่อถ้าวิ่ง3